แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วผมก็ได้ไปถามพี่พิมพ์หมดแล้วนะ พี่ประตูพี่
อืม
น้ำไหมพี่
ไม่นานหรอก ข้าแค่รู้สึก
กินน้ำกันไหม
ใจเจ้ามากกัน เจ้าไปไหนมาเหรอเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ผม ไปพูดคุยกับพี่พิมพ์มา
เจ้าพิมพ์ว่าไง
หืม
เจ้าพิมพ์ว่ายังไงบ้าง
ก็ที่เมื่อคืนที่ พี่เล่าเลยครับ ที่พี่เล่าให้พี่ฟังพี่พิมพ์ฟังนะครับ
ทำไงได้ล่ะ แต่ข้าก็ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องมันแล้วนะ
อืม
ข้าพยายามหาเรื่อง อะไรอะไรมาเข้ามาให้ข้าลืมสักที แล้วมันก็ลืมไม่ได้แหละ
ใช่ต้องรอครับ แล้วก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปครับ ก็ทุกคนครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพี่ปาทูด้วยครับ พี่ปาทูเนี่ยของเราก็ ช่วงนี้ก็เศร้าๆซึมๆนะครับ
ว่าแต่วันนี้ทำไมไม่เงียบเหงาเหลือเกินไม่มีคนอยู่บ้านหรือ
อืมไม่รู้เหมือนกันคน ไม่ไม่เจอกันเลย เห็นเห็นแต่พี่พิมพ์คนเดียว
เจ้าแฟนก็ไม่อยู่เจ้าไม้ก็ไปไหนไม่รู้
ใช่ครับ หายไปหมดแล้ว เห็นแต่พี่พิมพ์ทำกับข้าวอยู่ น่าจะทำกับข้าวรอพวกพี่ๆเขากลับมาแล้วมั้งครับ
อืม
พี่ปะทูไปกินข้าวไหมครับ
ข้าไม่กินแล้วข้ากินเสร็จแล้ว
อืม
แล้วเนี่ยข้าว่า ข้า
ข้าวอะไรพี่ อะไรพี่
ใครพูดแต่ข้าลืม
ไม่เป็นไรพี่ค่อยๆค่อยๆพูดก็ได้พี่ไม่ต้องรีบ
รู้สึกช่วงนี้สมองข้าเป็นไรไม่รู้
อืม
ตั้งแต่ได้ยินความรู้สึกในใจของ นางนวล
อืมพี่พี่นั่งนอนพักผ่อนเยอะๆพี่
อาจจะเป็นเพราะความเครียดก็ได้ความสะสม
อืม
ทำให้เราคิดมากไปเอง
ใช่ใช่ พี่อยู่นอนให้อิ่มกินให้อิ่มพี่ เราสบายใจพอพี่
ข้ารู้สึก ง่วงเหมือนกันแหละ
ใช่
ตอนนี้กี่โมงข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะ จะน่าจะเที่ยงใกล้เที่ยงแล้วมั้งครับ
เป็นนี่เหรอ ฮะ
ก็
ไก่พวกนี้เขาเอาไว้ตีด้วยกันแหละ บางทีมันก็มีพวก พวกไหนก็ไม่รู้
มาท้าตีแล้ว
บอก อืม
อืม
เขาบอกว่าลองได้ไหม ข้าบอกข้าไม่อยากลอง เพราะเวลาไก่มันเจ็บมันดี มันไม่ดี
ใช่
มารักษาหายยาก
ใช่ ก็
รอบที่แล้วจอบแฟงเอาไก่ข้าไปตีแล้วกัน ถามว่าแพ้ไหมก็ไม่รู้สิ เหมือนจะเสมอนะ ใช่หรือเปล่า
อืมไม่
เจ้าได้ไปหรือเปล่า
ไม่ได้ไปครับ เป็นพี่ใหม่ไปครับ
อืม ข้าก็ไม่กล้าไปเท่าไหร่ คนมันเยอะเกิน
อืมใช่ เพราะมัน
นั่นเรื่องทุกวันนี้ เรื่องที่หนึ่งไม่ต้องกลัวที่สุดคือไอ้ตาลุง
อืม ก็ผมได้ข่าวว่ามันได้ร่างใหม่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ร่างนี้ มันเอามาไว้สำหรับแก้แค้นหญิงเพชรเป็นรวย
อืม เก็บไว้แก้แค้นหญิงเพชรเลยใช่ไหมครับ
ความแก้แค้นของมัน ได้มาผูกพันกับลุงคนนี้ หรือว่าใครไม่รู้ ที่มันจะมาแทนที่ตาลุง
ก็ไม่รู้
มัน น่าจะมีวิชาเก่งกล้ากว่าเดิม ขนาดท่านหญิงเพชรยังเอาไม่ไหว
ก็ทุกคนครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปลองไปให้บ้านตะลุงดูนะ พี่อยากไปด้วยกันไหมพี่
เดี๋ยวข้าดูก่อนแล้วกันนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวถ้าอยากไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูกันนะครับผม
ก็เพราะว่าที่มันข้าไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
อืมใช่
ที่มัน ที่มันกับที่เรามันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
เมื่อคืนข้าก็นั่งสมาธินะ เมื่อคืนก็วันวันพระ
อืม
วันพระใหญ่
ใช่ครับ
มันก็มีพวกสัมภเวสีแถวนี้แหละเดิน ข้าก็เลยนั่งอุทิศส่วนกุศลไปให้มัน
อืมครับ ก็เดี๋ยวบ้านตะลุงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะพี่พี่เดี๋ยว
อืม
ถ้าผมว่าง
แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยลงไปแล้วเพราะว่า ที่มันกำลังได้ร่างใหม่ มันกำลังเหิมเกิมอยู่
อืม
มันอาจจะทำอะไรไม่คิดหรอก
อืม
แต่พอนานๆไปฤทธิ์มันก็หมด
อืม
เพราะว่ามันใช้ฤทธิ์ยังไงมัน
อืม
แต่ก็ว่าแต่ข้าว่าคงยาก เพราะร่างนี้มันไปหามาจากไหนข้าก็ไม่รู้
ใช่ก็เป็นก็ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ เห็นมีคนเล่ากันนี่คือยังหนุ่มยังแน่นเลย
ท่านฤาษีฝากมาเตือนพวกเจ้าแล้วกันนะ ว่าอย่าออกไปไหนมั่ว ในป่าในป่าในป่าในเขา
ครับ ครับผม
เพราะมันมีคนติดตามเจ้าอยู่
อืม
ท่านหญิงเพชรตอนนี้น่าเป็นห่วงมากที่สุด เพราะว่า
อืม
พี่ชายตะลุงกำลังจ้องหญิงเพชรเป็นคนเดียว
อืมเขาน่าจะกดแค้นในใจเลยนะ ก็ถ้าผมว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเที่ยวหาทะฤาษีให้พี่ๆดูกันด้วยนะ
ส่วนในเรื่องตาลุงก็ น่าจะโดนพี่ชายของมันขังไว้นั่นแหละ
อืมตาลุงนะครับใช่ไหม
ไอ้ตาแก่นั่นน่ะ
อืม
ตาแก่นั่นมันไม่มีพิษมีภัยเลยเลย แค่มันโดนพี่มัน
แค่เขาโดนพี่เขาเล่นงานใช่ไหมครับ อืม
เข้าสิงร่างทำอะไรไม่ถูกต้อง
แล้วที่พี่ไปกดนี้ก็คือพี่เขาได้ร่างใหม่ด้วยใช่ไหม ไม่พี่กับน้องนะ ไม่รู้ว่าเป็นพี่และน้องนะที่ได้ร่างใหม่
เดี๋ยวร่างไอ้ตาลุงคนนั้นมันก็กลับมาฟื้นฟู
อืม
มันอาจจะกลับมาให้เราเห็นก็ได้แต่ไม่รู้มันจะมีวิชาอาคมไหมนะ เพราะข้าไม่ได้เห็นนานแล้วแหละ
ที่แรก
ส่วนไอ้กระหังเป็นไงบ้างเนอะ
อ๋อ ผมเพิ่งไปเมื่อไอ้วันนั้นวันก่อนเนี่ยไม่ให้เข้ามา
อืม
มันก็สบายดีครับอยู่กับพ่อแม่มันก็ช่วยพ่อแม่มันหากิน
อืมดี
อืม
ก็ต่างคนต่างมีภาระ อย่างไอ้กระหังนี่ แค่นี้แหละว่าตาลุงไม่เอาถึงชีวิต
ใช่ใช่
แต่แฟนก็พยายามไปช่วยมัน บางทีมันหักหลัง แต่ยังไงความดีก็ยังอยู่ในตัวแฟงอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ไอ้กระหังนี่มันเคยหักหลังพี่แฟงนะ ก็คือคล้ายๆมัน ผูกพันมันไปผูกพันกับตะลุงนี้คล้ายๆมันโกรธแค้นท่านชายนะ
น่าจะใช่
เพราะเวลาแบบ
มันจะโกรธแค้นท่านชายเรื่องที่ท่านชายเอาวิชาไปขู่มันไป กาใส่มันมันก็เลยหนีแค้นมันก็เลยฝึกวิชาไปแก้แค้นคืน
ใช่
ก็เหมือนตาลุง ท่านหญิงเพชร ทำให้มันเจ็บทำให้มันต้องเสียร่างหนึ่งไปถ้าเรื่องใหม่ร่างนี้มันก็เลยเอากลับมาแก้แค้นไง
ใช่ครับ แล้วก็ลูกสาวตะลุงก็ ที่เขาได้เสียไปแล้วเนี่ยชื่ออะไรนะผม
ไอ้บัว
น่าจะใช่มั้ง
ไอ้บัวเหรอ
ใช่ครับ
แต่จะพูดจำไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละ มานี้มันไปไหนตอนไหนแล้วแต่ร่างมันยังอยู่ใน ปอบเหมือนเดิม แต่วิญญาณมันไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่ ใช่แต่แต่แต่ร่างนี้ชื่ออะไรนะครับผม ตอนที่ผมไปกับท่านหญิงเพชรเนี่ยมันพูดให้ฟังอยู่
ข้าไม่รู้หรอกข้าไม่ได้ไป
ผมก็ลืมไปแล้ว มันมีชื่อของมันเลยครับ ไอ้ปอบตัวนั้นนะ
ส่วนปอบที่ตาลุงเลี้ยงไว้ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ หลังจากที่วันนั้นมัน
เออ
เหมือนจะโดนถูกเผาทีมันวิ่งหนีหายไปเลย ข้าบอกให้มันเป็นลูกศิษย์ข้ามันก็ไม่มา
อ๋อ เออ เป็นลูกศิษย์ของพี่ปะทูใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้ปอบที่ตะลุนเลี้ยงมันไง
อ๋อตัวไอตัวที่มันไอ้นั่นน่ะ
อืม
อ๋อทุกคน
ข้าว่าข้าจะเอามาให้มันเป็นลูกศิษย์ข้าแต่มันไม่มา มันบอกว่า ชีวิตนี้ มันเป็นลูกศิษย์ที่มันมาเยอะแล้วให้มันเป็นอิสระบ้างข้าก็เลยบอกงั้นก็ตามใจเจ้า
อืม
แต่มันก็ไปไหนไม่ไกลหรอก ไงมันก็ต้องโดนตะลุนกับสกุลจิตมา
แม่ตาลุงก็น่าจะเป็นพี่ของตาลุงนะที่จะจับ แล้วก็มาเป็นทาสเหมือนเดิมนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะจำได้นะคือไอ้ปอบตัวนั้นมัน ร้ายกาจมากเลยนะครับ
ไอ้ปอบตัวนี้ เราพูดอะไรเราต้องพูดเบาๆ
ใช่ใช่
ถ้าอยู่ในสถานที่ของมัน ไม่งั้นมันรีบมาอย่างไว
ใช่
มันจะมาแอบเล่าฟังให้หมดแล้วมันจะเป็นเราไอ้แต่ลุงฟัง
แล้ว แล้ว ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็บอกอยู่พี่ห่างบอกอยู่ แต่ห่างก็บอกอยู่ ไม่เป็นไรพี่ประตู เหลือ
ข้าไม่คิดเรื่องนั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้ข้าว่า ข้าจะลอง นั่งสมาธิดูที่ว่า ไอ้ตาลุงมันจะมีแผนการอะไรอีก
อืม ได้ได้ได้ ก็ถ้าผมว่างๆนี่เดี๋ยวไปหาท่านฤาษีกับผมไหมครับ อ่าลองไปนั่งพูดคุยกับท่านดู
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ
ได้ได้ เพราะ
เพราะว่าวันนี้ฝนมันเหมือนจะตก
ใช่ ก็เราเนี่ยจะยังไม่ไปหาตาลุงนะครับถ้าเราว่างเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเดินไปหาท่านฤาษีไปกราบนะครับ ก็จะไปถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตาลุงด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ก็ผมไม่กวนพี่แล้วนะพี่ เดี๋ยวผมเนี่ย
เออดี
ได้ได้พี่ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่พี่ผมก็มาถ่ายให้พี่ๆดูพี่ปลาทูนะ ก็พี่เขาก็ ก็อยู่นะครับ
ถ้าอยากให้ไก่ข้ามาเลี้ยงก็มาบอกข้ากันข้าเลี้ยงได้กันนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็
ข้าขอบคุณที่ ที่เจ้าทำอะไรนั่นน่ะ ที่เจ้าถือไทยให้พวกมันดูอยู่แหละ
อ๋อครับ
มีไก่ก็ส่งมาให้ข้าเลี้ยงได้ข้าจะเลี้ยงเอง
อ๋อ ไก่แล้วครับ
ไก่ชนนั่นแหละไก่พวกนั้นน่ะ
อืม
งั้นก็ดีขอบใจเจ้ามากนะ
ก็เหมือน ครับครับก็เหมือนพี่ปลาทูเนี่ยอยากเลี้ยงไก่เพิ่มนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ผมก็ได้มาถามเกี่ยวกับ พี่ปลาทูนะว่าพี่เขาอยู่ยังไงเป็นยังไงนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม